สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฮอนสาธิตสุราษฎร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าของ Pioneer เช่นเคยนะครับ เป็นเจ้าตัว DDJ เอส อาร์ ทู นะครับผม ตัวนี้มีฟังก์ชันยังไง มาฟังดูกันนะครับผม DDJ SR ทู มีส่วนของการควบคุมเฉพาะสำหรับโปรแกรม Serato ดี เจ Pro นะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณควบคุมคุณสมบัติต่างๆของซอฟต์แวร์เพียงแค่กดปุ่ม controller แบบสอง Channel นะครับ มีลักษณะเดียวกันกับอุปกรณ์ ดี เจ ระดับมืออาชีพของเรา เจ้า DDJ SR ทู ตัวนี้ ที่มีโครงสร้างที่กว้างขวาง และกระทัดรัดและเบากว่า DDJ SR ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ DDJ SR ทู ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะใช้งาน ใช้งานประเภทไหนเพื่อเพิ่มไปกับโปรแกรม Serato ดี เจ Pro เวอร์ชันล่าสุด รวมถึงชุดเสริม ซึ่งช่วยให้คุณสร้างสรรค์เพิ่มเติมด้วยคีย์เพลงและบีทแม้ในจังหวะที่สุดขีดนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของ Pioneer หรือรุ่นไหนก็ได้ที่ทางร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์มีครบทุกรุ่นนะครับผม โอเคครับ มาลองกันได้นะครับผม มีทุกรูปแบบแล้วก็ทุกรุ่นแล้วก็ทุกของค่ายนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ หรือว่าฝากติดตามช่องของผมได้ที่ สาธิตวิทยุสุราษฎร์ Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ